สวัสดีเพื่อนๆนักเทรดทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนการใช้งาน Volume Profile Indicator นะครับหรือว่าเครื่องมือที่เอามาช่วยในการคัดกรองโซนเทรดนะครับโดย Volume Profile นะครับก็คือเครื่องมือที่ช่วยในการบอกตำแหน่งของราคานะครับที่มี Volume สูงๆหรือว่าบริเวณพื้นที่ที่มี Volume น้อยๆนะครับโดยแสดงผลออกมาในรูปแบบของแท่ง Histogram นะครับโดยสังเกตว่าบริเวณพื้นที่ที่มี Volume เยอะๆนะครับแท่ง Histogram เนี่ยจะยาวนะครับแต่ว่าบริเวณพื้นที่ที่มี Volume ต่ำๆเนี่ยแท่ง Histogram เนี่ยก็จะเตี้ยๆแบบนี้นะครับในส่วนของ Volume Profile นะครับก็จะประกอบไปด้วยเส้น VAH หรือว่า Value Area High แล้วก็เส้นล่างนะครับ VAL หรือว่า Value Area Low คือเส้นที่อยู่ล่างสุดตรงนี้นะครับโดยเส้น VAH กับ VAL เนี่ยเป็นตัวบอกพื้นที่ที่มีนัยยะนะครับส่วนพื้นที่ที่อยู่เหนือ VAH นะครับหรือว่าใต้ VAL เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มี volume ต่ำนะครับส่วนเส้นสีแดงนะครับก็คือ POC หรือว่า Point of Control เป็นตำแหน่งที่มี volume สูงสุดนะครับในพื้นที่ที่มีนัยยะโดยแนว POC เนี่ยจะทำหน้าที่คล้ายแม่เหล็กนะครับเพราะว่ามักจะดูดราคาเข้าหาโดยกลยุทธ์ในการใช้ Volume Profile ในการเทรดนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคส่วนตัวของผมเนี่ยจะใช้ 2 แบบนะครับแบบแรกก็คือใช้ในการเทรดตามเทรนหรือว่าการเทรด breakout แล้วก็รอราคากลับมา retest ที่แนว POC ในครั้งแรกนะครับแล้วก็ในส่วนที่2นะครับก็คือเป็นการเทรด false break นะครับในช่วงที่กราฟเนี่ยเป็น sideway โดยในคลิปนี้นะครับผมจะสอนการใช้ Volume Profile นะครับในการเทรดช่วงกราฟเป็น sideway นะครับหรือว่าการเทรด false break โดยถ้าเกิดว่าราคานะครับขึ้นไปเหนือแนว VAH นะครับหรือว่าแนวด้านบนตรงนี้นะครับเราจะรอสัญญาณกลับตัวลงนะครับอย่างเช่น price action กลับตัวลงหรือกรณีที่ราคานะครับลงมาใต้แนว VAL นะครับเราจะรอสัญญาณกลับตัวขึ้นนะครับหรือว่า bullish price action โดยคาดหวังว่าราคาเนี่ยจะวิ่งกลับไปหาแนว POC นะครับก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างจากกราฟจริงกันเนาะโอเคครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ดูที่ time frame 4 ชั่วโมงก่อนนะครับดูว่าตลาดเป็น sideway หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็น time frame 4 ชั่วโมงเราสังเกตว่าราคาก็จะแกว่งขึ้นลงใช่ไหมครับอยู่บริเวณตรงนี้เนาะแท่งเทียนก็คือมีไส้เยอะนะครับ4ชั่วโมงแล้วก็จะมีแท่งเทียนแท่งเล็กๆแบบนี้หลายๆแท่งใช่ไหมครับแบบนี้เราก็ถือว่าเป็น sideway เนาะโอเคครับทีนี้พอดู time frame 4 ชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็ใช้ volume profile นะครับแบบ fixed range นะครับอาจจะตีตั้งแต่บริเวณตรงนี้เลยก็ได้นะครับมาถึงตรงนี้โอเคก็จะได้ประมาณนี้เนาะ volume profile มันก็ขยายดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีเส้น POC นะครับเป็นจุดที่มี volume สูงสุดในพื้นที่ที่เราสนใจนะครับแล้วก็ เส้นตรงนี้นะครับขอบบนก็คือ VAH แล้วก็เส้นล่างนะครับคือ VAL นะครับหรือว่า Value Area Low กับ Value Area High นะครับโอเคเนาะในส่วนของการเทรด sideway นะครับก็คืออันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมี volume ถูกไหมครับ low volume แหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาทะลุขึ้นมานะครับตั้งแต่โซนนี้ขึ้นมา แล้วก็อาจจะมีสัญญาณกลับตัวอย่างเช่น price action หรือว่า divergence อะไรก็ได้นะครับหรือว่า rejection candle ราคาเนี่ยเริ่มทิ้งไส้นะครับเราสามารถที่จะ follow ตามกลับลงไปได้นะครับนี่ก็จะเป็น logic ในการเทรดง่ายๆเนาะโอเค ทีนี้สังเกตนะครับตอนนี้ราคาเลื่อนขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเราจะไม่เทรดก่อนถึงเส้น VAH นะครับหรือว่าเส้นบนตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 16นาฬิกาเนาะเราเทรดคู่ EU ใช่ไหมครับเราก็รอให้ตลาดอเมริกาเปิดก่อนนะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีข่าวเนาะผมก็รอข่าวออกก่อนนะครับขยายดู 30M นะครับ 18นาฬิกา ประมาณนี้ มีข่าว CPI นะครับวันนั้น ผมก็ยังไม่เข้านะครับ วันที่มีข่าวเราจะไม่ตั้งคำสั่ง limit นะครับแต่ว่า เราจะรอให้กราฟนะครับวิ่งกระชากหลังข่าวเต็มที่ก่อนแล้วก็รอกราฟ reject ลงมาเราก็กด follow ตามนะครับง่ายๆเลย วันนั้นผมก็น่าจะตั้งประมาณนี้นะประมาณนี้ทีนี้ก็ รอกราฟ กระชากขึ้นไปนะครับหลังข่าวออกแล้วก็ reject เราก็เข้าตามเนาะอันนี้ก็ตอนแรกผมก็ยังไม่เข้านะครับผมก็รอให้กราฟเนี่ยกระชากขึ้นมาก่อนนะครับหลังข่าวออกแล้วพอกราฟ reject กลับลงมาผมก็ตั้ง sell stop ตรงนี้นะครับมันก็ได้ออเดอร์แล้วก็ไหลลงไปนะครับ ก็ TP ไปนะครับตรงนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่ามีข่าวช่วยเนาะก็ใช้เวลาประมาณ 1 2 3ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับระยะก็ไม่ไกลนะครับก็ได้ RR มาประมาณ2กว่าๆนะครับ2.1 ก็โอเคนะครับประมาณนี้ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นกราฟจริงนะครับที่ผมเทรดเนาะตอนนี้ก็เทรดไปไม่เยอะนะครับก็ประมาณ 0.85 หลอตก็ได้มาประมาณ 340 เหรียญนะครับหักค่าคอมก็เหลือประมาณ 334 เหรียญเนาะก็เป็นการเทรดในพอร์ตกองทุน TFF นะครับก็ประมาณนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคที่นำมาฝากกันในวันนี้ ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ